ครับเราต้องขูดแป้งนี้ออกก่อนนะครับขูดแป้งเนี่ยให้ออกมาอย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้มัน น้ำต้มมัน มันเป็นแป้งนะครับอันนี้แป้งที่เขาทาไว้ไม่ให้แผ่นมันเกาะกันนะ เราก็ขูดออกให้หมด นะครับ เนี่ยจริงๆแล้วใช้สองอันประกบกันนะเกี๊ยวอ่ะจะใช้สองอันประกบกัน นะครับ เราก็ต้องขูดแป้งออกนะฮะ ปิดก่อนก็ได้นะซุป ไม่เป็นไรพูดไม่เป็นไร นะฮะ พอได้สองอันแบบนี้ก็คือเอา แป้งที่เขากันแป้งแผ่นติดกันเนี่ย ได้สองอันแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มทำการนะ เอากุ้งใส่ฮะไม่ได้เอากุ้งใส่เอาหมู เนี่ยใส่เลยไม่ต้องใส่เยอะ ก็คือลองก่อนนะครับ ครับอันนี้ถือว่าเยอะไป นะครับ ถ้าจะให้สวยเพราะแผ่นเกี๊ยวตัวนี้มันเล็กใช่ไหมเราก็ยีๆอย่างนี้ก่อน นะครับจากนั้นน่ะ แล้วก็เอากุ้งเนี่ย ไม่ต้องใช้เยอะนะครับเด็ดเลย เด็ดกุ้งเนี่ยใส่ลงมาอย่างนี้ นี่คือเกี๊ยวกุ้งหมูสับนะ จากนั้นปุ๊บแล้วก็เอาเนี่ยประกบกัน ก็ใช้ได้เลยเนี่ย ก็คือทาน้ำ เอาน้ำทาก่อน นะเอาน้ำทาขอบๆก่อนนะครับ ทาขอบให้เรียบร้อยนะ เนี่ย ลืมไปเราต้องน้ำทา น้ำทาแล้วก็ประกบ ก็ใช้ได้แล้วแค่นี้เองนะ เนี่ยคือเกี๊ยวกุ้งนะครับแต่ให้สวยเนี่ยก็ต้องใช้ช้อนอ่ะจีบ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 จะให้เป็นสามเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ช้อนจีบนี่ก็คือเสร็จแล้วแค่นี้เอง นะ อันนี้เป็นเกี๊ยวที่เราห่อแล้วนะฮะ ก็คือเป็น เกี๊ยวหมูอะ กับกุ้งเกี๊ยวหมูกับกุ้ง นะครับ ก็คือจะดูยังไงว่าสุกไม่สุกอย่างนี้ยังไม่สุกนะถ้ามันลอยขึ้นมาก็คือ สุกแล้วลอยสักพักนึงก็สุกนะครับ โอเค อันนี้เป็น เกี๊ยวกุ้งขนมจีบนะ ไม่รู้ใครเขาห่อไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวฝาประกบค่อยว่ากันเดี๋ยวอีกอันนึง นะครับเนี่ย ก็เป็นชุดๆอันนี้คือเสร็จแล้วนะเนี่ย อันนี้กุ้งอันนี้เสร็จแล้วนะเนี่ย สุกแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่เกี๊ยว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับก็ใช้ได้อยู่นะ อันนี้มือใหม่นะไม่เคยทำหรอก ไม่เคยทำหรอกก็มา ก็เนี่ยเริ่มจะสุกแล้วนะ มันก็จะเริ่มจะลอย นะครับ อันไหนยังไม่สุกก็ยังไม่ลอยยังจมอยู่ อันนี้ใส่กุ้งเป็นตัวเลยนะ คุณแม่เขาอยากกิน คุณแม่มาเกิดก้าวของผมเขาอยากกิน ก็ใช้กระชอนเนี่ย นะ เดี๋ยวอีกสักพักนึง มันจะติดก้น ไว้ นะ ต้มอีกสักพักนึงเดี๋ยวก็สุกแล้ว จริงๆแล้วสุกง่ายนะ อันนี้เป็นเกี๊ยวใบเตยนะ แก้ข่าว พูดมั่วไปเมื่อกี้ เป็นเกี๊ยวหมี่หยกนะเกี๊ยวผัก อย่างนี้ถือว่าสุกแล้วนะฮะ เอาแค่4 นาทีพอนะ อย่าให้เกิน5 นาที อย่างนี้คือสุกแล้วนะครับสุกแล้วก็เราต้องให้น้ำมันสะเด็ดนะฮะให้น้ำมันสะเด็ด ครับ เราก็ใส่นี่ ผัก ครับ อร่อยนะฮะอร่อยอร่อย ก็ต้องกินข้าวเลยนะครับ ก็แกงส้มไว้ทำ แกงส้มที่ทำเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ไว้ก็เดี๋ยวไว้